สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมานะครับ เดินทางมาที่หลักกิโลนะครับ มาแก้บนให้กับคนที่มีโชคนะครับ มีโชคจากช่องของพี่ชายนะครับสำลีคนดีมีน้ำใจนะครับ ก็ตัวเลขที่ได้นะครับก็คือสามหกและหกแปดนะครับก็ได้งวดที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เดินทางมานะครับ เพื่อมาแก้บนนะครับ เดินทางมาคือเจ้าตัวมาไม่ได้นะครับ เจ้าตัวให้มาแก้บนพวงมาลัยนะครับเก้าพวงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำพวงมาลัยมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า หลักกิโลนะครับ หลักกิโลวันนี้เจ้าที่หลักกิโลนะครับศาลตานะครับ วันนี้จะให้ เลขตัวไหนนะครับสำหรับคนที่ติดตาม ช่องของสำลีนะครับสำลีคนดีมีน้ำใจนะครับ ก็วันนี้ก็ มาแล้วนะครับ มาแก้บนให้นะครับ มาแก้บนให้พวงมาลัยเก้าพวงนะครับ ก็หวังว่านะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ เดี๋ยวใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับธูปเสี่ยงทายจะใช้ธูปเสี่ยงทายเพราะว่าทาง ทางเจ้าตัวนี้บอกว่าอยากให้จุดธูปเสี่ยงทายให้นะครับ อยากให้จุดธูปเสี่ยงทายให้ ก็งวดที่ผ่านมานี่ได้สามหกนะครับสามหกกับหกแปดตรงๆเลยนะครับ ก็ได้ไปเยอะนะครับ ได้ไปเยอะ ก็เลยบอกให้ฝากมาสำหรับ พวงมาลัยเก้าพวงก็มาแก้บนให้แล้วนะครับ คนที่ชมอยู่นะครับคนที่ชมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นธูปเสี่ยงทายนะครับ ว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขทุกตัวนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง หวังว่างวดนี้จะได้รางวัลใหญ่อีกนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายกันนะครับ ว่ามันจะเข้าเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับสาธุ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายกัน นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายกันนะครับ หวังหวังว่านะครับ วันนี้ก็มาแก้บนให้นะครับ พวงมาลัยเก้าพวงนะครับ คนที่โชคดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นธูปเสี่ยงทายกันนะครับ ว่าตัวนี้ งวดนี้จะออกตัวไหน งวดที่ผ่านมานี้ได้ตรงๆเลยนะครับ สามหกกับหกแปดนะครับสามหกกับหกแปดนะครับ ได้ตรงๆเลยนะครับ งวดนี้ ให้มาเสี่ยงอีกนะครับ สาธุ มาแล้วนะครับ ตัวแรกมาแล้ว ห้านะครับห้านะครับ ตัวแรก ตัวแรกมาแล้วนะครับห้า ห้าอะไร ห้าอะไร อืม เลขที่จะออกนี่มันออกวันจันทร์
สาม จับทีละใบสิพี่
ห้านะครับห้า ตัวแรกห้านะครับ ตัวที่หนึ่งห้า อ่ะ ตัวที่สองนะครับ มาแล้วนะครับสองน่าจะเป็นสองนะครับ หวังว่าจะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ แก้บนพวงมาลัยเก้าพวงนะครับ ได้ตรงๆนะครับ งวดที่ผ่านมา วันนี้เรามาลุ้นกันต่อนะครับ มาลุ้นกันต่อ
สี่ ปีห้าสี่เลย
ห้าสองนะครับห้าสอง ห้าสองโอ้ ห้าสองนะครับ จะเป็นตัวที่สามจะเป็นอะไรนะครับ ตัวที่สามจะเป็นอะไร ห้าสองนะครับ น่าจะเป็นห้าสองชัดเจนเลยนะครับห้าสอง ชัดเจนนะครับชัดเจน
เรื่องความฟัง
ห้าสอง อันนี้เพิ่นให้มาแก่บนให้เพิ่นครับเพิ่นถือหลาย ก็เลยเพิ่นให้ฝากจุดธูปเสี่ยงทายให้ ห้าสองตัวใด
มันก็จะเบิ่งอยู่
ครับให้ทายเพิ่นให้ เอา ห้าสอง
นี่มันต่างเลย
ศูนย์วะ
ศูนย์ ตั้งไหนวะเอาเฮาตั้ง
ห้าสองนะครับ ถ้าเป็นห้าศูนย์นี่เลขอะไรหลักกิโลนี่ ต้องห้าศูนย์นะครับจะออกห้าศูนย์ ตัวใดก็เป็นเต้าออกหายแล้วเนาะเลขก็ได้เนาะโอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
เอาหลุด
ห้าสองอะไรเอ่ย
ใส่ก็ศูนย์นี่แหละเนาะ
งวดที่แล้วนี่ห้าสองซื้อไม่ได้เลยนะครับเจ้ามืออันนะครับ
แม่นแม่นแม่นตัวนี้อัด
อันเมื่อใดสามหกก็อัน
ตัวนี้เขาอัด
สี่ สี่ห้าเป็นไหน
เก้า
ศูนย์ ศูนย์วะ
ห้าสองเก้า ลองเบิ่งลองให้มัน
ห้าสองศูนย์กับไปห้าสอง
ศูนย์นั่นแหละเนาะ
น่าจะเป็นศูนย์
ก็ว่าศูนย์นั่นแหละ
อืมหลักกิโล
อืม
ในหลักกิโลเลขในหลักกิโลคือเขา
เออ
ห้าสองศูนย์นะบอก
โอ้หาสองศูนย์นี่ดีว่ะ
เออสองศูนย์นะว่า
ห้าสองศูนย์
หาสองศูนย์นี่หาสองศูนย์
เลข
แต่บ่หาสองศูนย์กับหาสองเก้า โอ้หาสองศูนย์แล้ว
ศูนย์แล้ว
วนแล้วเออวนแล้ว
เออศูนย์ก็คัก
ว่า
ศูนย์คัก
หาสองสองหาเขาอันแล้วคนเมื่อกี้
อ่า บ่ได้แน่นอนบ่ได้เด้ออาจจะแต่บ่ทันเกิด
บ่ได้
อาจจะไม่ทันเกิด
แล้วแม่น
อัน
ศูนย์คักๆล่ะ
ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์เลขอยู่ที่หลักกิโลนะครับ
แม่นบ่มันเก่าบ่
ศูนย์ครับ ห้าห้าสองศูนย์ครับ
โอ้ย
มันตรงกับเลขหลักกิโลเลย
โลกเลขหลักกิโลคน ผู้ถือหลายเดี๋ยวนี้เพิ่นมาแก้บนมื้อเช้า
ห้าสองศูนย์นะครับท่านผู้ชม เอา แก้บนพวงมาลัยเก้าพวงนะครับห้าสองศูนย์
เพิ่นว่า
นี่นะครับ
ไปเบิ่งคลิปเจ้าของก่อน
ห้าสองศูนย์นะครับเลข
อธิษฐานก่อนที่อธิษฐานเอาดีล่ะ
ที่หลักกิโลนะครับก็ห้าศูนย์หนึ่งหก ท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะครับ หรือจะบ้านเลขที่สองห้า โอ้ยมันตรงกันกับบ้านเลขที่อีกนะครับ นี่นะครับบ้านเลขที่ของท่านก็ สองห้านะครับสองห้า ปู่ตาอ่องนะครับบ้านเลขที่สองห้านะครับนู่นเลย จุดได้ตรงกับบ้านเลขที่ศาลอีกแล้วผม นี่นะครับ สองห้าสี่ศูนย์นะครับบ้านเศรษฐี ด้านนู้นก็เป็นเจ็ดห้านะครับ
เออมาให้กินน้ำแดงน้ำหยังเด้อบ่นี้สิเอ้ยเนาะ
นี่หลักกิโล
ดีใจ ได้ได้